เพจดังหลุดผัวนางร้ายคนสวยเคยปัดทินเดอร์มาก่อน ถามผิดตรงไหน ต้อนรับวันหยุดสุดสดใสด้วยเรื่องราวแซ่บๆของคนในวงการบันเทิง เพราะล่าสุดเพจจอมเผือกอย่างเจ๊มอยร้อยแปดมีประเด็นใหม่ๆ มาให้ลูกเพจฝึกสมองทำการบ้านกันอีกครั้ง ซึ่งข้อนี้ง่ายมากๆ หลายคนอ่านแล้วก็ร้องอ๋อกันในใจทันที โดยเจ๊มอยเขียนสั้นๆว่า test test ผัวนางร้ายคนสวยเคยปัดทินเดอร์มาก่อน มันผิดตรงไหนวะ งานนี้บรรดาลูกเพจแห่คอมเมนต์ถกเถียงกันสนั่นต่างพุ่งไปที่คนเดียวกัน ไม่ผิดแต่ที่ผิดคือยังไม่หยุดปัดนี่สิ จริงไหม ถ้าหยุดปัดแล้วก็ไม่ผิดนะ ถ้าปัดตอนโสดก็โอเค ถ้าปัดตอนนี้มีคู่แล้วไม่ได้เด้อ ถ้าหยุดปัดไม่ผิด แต่ถ้าปัดต่อผู้หญิงอายนะ ที่ได้คนแบบนี้มาเป็นผัว เพราะนางสวยมาก นางมีสังคม ถ้าเคยปัดตอนโสดก็ปกติ ถ้าปัดตอนมีคู่แล้วก็ผิดแหละ กูสนใจเหตุการณ์หลังปัดมาเจอมากกว่าเจ๊ฮ่าฮ่าไม่ผิดแต่ควรหยุดเมื่อมีลูกมีเมีย ไม่ผิดนะสำหรับคนไม่มีคู่ ไม่ผิดเพราะมันคืออดีต อดีตก็คืออดีตนะสาว ถ้ามีเมียเป็นตัวเป็นตนแล้วปัดนั่นถึงผิด